บทเรียนที่ 4 ครับ เคล็ดลับวิธีฟังที่ช่วยให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสนทนา ทักษะการฟังช่วยให้คุณกลายเป็นคนที่คุยเก่งได้ คราวนี้เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าการคุยเก่งกับการพูดเก่งไม่เหมือนกันครับ การคุยคือการสื่อสารสองทางกับคู่สนทนา จึงมักถูกนำมาเปรียบเทียบกับการเล่นแคชบอลที่ต้องขว้างและก็รับบอลสลับไปมา ส่วนการพูดคือการสื่อสารอยู่ฝ่ายเดียว ฉะนั้นสรุปง่ายๆคือ การคุยคือการขว้างและก็การรับบอลสลับกันไปมา ส่วนการพูดคือการขว้างบอลอย่างเดียว ต่อให้เราขว้างลูกตรงได้เร็วถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าอีกฝ่ายรับบอลไม่ทัน หรือเราขว้างบอลในแบบที่อีกฝ่ายไม่สามารถรับได้ ก็คงไม่สามารถพูดได้ว่าเล่นแคชบอลเก่ง หากแยกแยะการพูดกับการคุยออกจากกันไม่ได้ คุณจะไม่มีทางพูดคุยเก่งได้เลย ซ้ำร้ายยิ่งคุณพยายามพัฒนาตัวเอง ให้พูดคุยเก่งขึ้น โดยที่ยังไม่เข้าใจสองเรื่องนี้ ผลลัพธ์ที่จะได้กลับยิ่งแย่ลง เพราะมีโอกาสสูงที่คุณจะพัฒนาผิดจุด ผมก็เคยเป็นครับ คนที่เอาแต่พูดจนไม่มีเวลาให้คนอื่นพูดได้บ้างเลย มันไม่ต่างอะไรกับการปาลูกบอลความเร็วสูงเพื่ออีกฝ่ายรับไม่ได้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเลิกพฤติกรรมนะครับที่จะเอาแต่ขว้างลูกบอลอย่างเดียว หรือว่าเอาแต่พูดอย่างเดียวนะครับ วิธีนี้จะไม่มีทางทำให้เราเนี่ยเป็นนักเล่นแคชบอลหรือว่าเป็นนักพูดที่เก่งขึ้นได้เลย การจะคุยเก่งได้ การฝึกฟังสำคัญกว่าการฝึกพูด ชาวยิวมีคำสอนว่าคนเรามีสองหูและหนึ่งปาก ซึ่งหมายความว่าคนเราควรฟังมากกว่าพูดสองเท่า นี่ถือเป็นคำกล่าวที่มีชื่อเสียงในโลกของงานขายเช่นกัน จำไว้นะครับว่าการฟังสำคัญกว่าการพูดถึง2เท่า คุณคิดว่าชั่วโมงในการเรียนที่ดีที่สุดเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร ชั่วโมงในการเรียนที่ดีที่สุดหรือว่าสนุกที่สุดเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยนักเรียนที่ตั้งใจฟังที่สุดในโลกครับ การจะคุยเก่งขึ้นได้ ทักษะการฟังถือว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย โชคดีที่การฝึกเทคนิคการฟังง่ายกว่าการฝึกเทคนิคการพูดอย่างมหาศาล โดยเทคนิคที่ว่าคือ เวลาที่ฟังคนอื่นพูด ต้องฟังโดยคิดว่ากำลังฟังเรื่องที่สนุกที่สุดในโลก การที่เรากำลังใช้เวลาอยู่กับคนตรงหน้า ก็หมายความว่าเราเลือกที่จะฟังสิ่งที่คนตรงหน้าพูด แทนการทำสิ่งอื่นๆ ที่เราสามารถเลือกได้มากมาย บางคนอาจจะแย้งว่า ไม่ได้ฟังเพราะอยากฟังสักหน่อย ที่จริงอยากอ่านการ์ตูนมากกว่า แต่อีกฝ่ายพูดขึ้นมาก็เลยจำใจฟัง แต่นี่เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องครับ ที่จริงแล้วเวลามีคนมาชวนคุยเนี่ย คุณสามารถที่จะเมินอีกฝ่ายได้หรือว่าแกล้งหลับได้ใช่ไหมครับ ต่อให้อีกฝ่ายเป็นหัวหน้า คุณก็สามารถที่จะบอกว่าตอนนี้อยากดูการ์ตูนนะช่วยเงียบหน่อยได้ไหม คุณอาจจะคิดว่าพูดแบบนั้นเดี๋ยวก็ซวยกันพอดี แต่วินาทีที่คุณพูดแบบนั้นออกมา มันไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายใจสลายหรอกครับ ถ้าคุณอยากที่จะพูดจริงๆเนี่ย ก็สามารถที่จะพูดได้เลย การจำใจฟังหัวหน้าที่น่ารำคาญหรือว่าน่าเบื่อ มันคือผลจากการที่คุณตัดสินใจว่า แทนที่จะโดนหัวหน้าเกลียดเพราะอ่านการ์ตูนหรือว่าดูการ์ตูนเนี่ย สู้คิดถึงอนาคต และทำให้หัวหน้ามีอารมณ์ดี ด้วยการอดทนและก็ไม่อ่านการ์ตูน และก็ตั้งใจฟังที่เขาพูดดีกว่า สิ่งสำคัญตรงนี้ก็คือ ไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไร แต่ความจริงก็คือคุณเลือกที่จะฟังอีกฝ่าย พูดด้วยตัวเอง เวลาฟังคนอื่นพูด สิ่งที่คุณทำได้มีเพียงสิ่งเดียว คือตั้งใจฟังอย่างเต็มที่ เมื่อฟังคนอื่นพูดโดยคิดว่ากำลังฟังเรื่องที่สนุกที่สุดในโลกเนี่ย เราก็จะมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นตามมาครับ นั่นคือเรื่องที่อีกฝ่ายจะพูดเนี่ย จะสนุกขึ้นจริงๆครับ เหมือนกับการที่เราหลอกสมองนั่นเอง เทคนิคการฟังที่ทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราฟังใครสักคนเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกที่สุดในโลก ก่อนอื่นเลยนะครับ มันจะมีเทคนิค 3 เทคนิคครับที่จะทำให้เราเนี่ยตั้งใจฟังอีกฝ่ายได้ เทคนิคในการฟังอย่างสนุกสนานเนี่ยผมจะสรุปมาง่ายๆเลยนะครับ นั่นคือข้อแรกครับ คือการพยักหน้า เราควรที่จะทำตามด้วยความแรงที่มันเหมาะสม ความถี่ที่มันเหมาะสม แล้วก็ทำในจังหวะที่มันเหมาะสม เอาจริงๆ เรื่องนี้สอนกันไม่ได้ครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะพูดคุยกับคนบ่อยๆ แล้วก็เข้าใจว่าเราควรจะพยักหน้าตรงไหนตอนไหน เพื่อให้คนเนี่ยรู้สึกชอบในตัวเรา ข้อต่อมาก็คือการตอบรับครับ คือพยักหน้าพลางพูดตอบรับไปด้วย พูดแบบสื่ออารมณ์ไม่ใช้เสียงเรียบๆแบบว่า โอ้ อย่างนี้เหรอครับหัวหน้า อ๋อ อย่างนี้เหรอครับ อ๋อ ครับหัวหน้าครับ ครับท่านครับ ครับ ครับหัวหน้าครับ ครับลูกพี่ อะไรประมาณนี้เนาะ พยายามพูดให้มันแบบว่ารู้สึกน่าตื่นเต้นหรือว่าสนุกสนานครับ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะฟังเขามากขึ้น ข้อต่อมาครับ ข้อสุดท้ายก็คือการขยับคิ้ว แค่เลิกคิ้วเล็กน้อยก็สามารถที่จะสื่ออารมณ์ได้แล้ว เวลาเศร้าหรือเวลาจริงจังก็ให้กดคิ้วลงนะ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นหลักจิตวิทยาด้วยนะครับ คือเวลาผมคุยกับคุณพ่อเนี่ย ผมก็จะเลือกเวลาที่แกไม่ได้คิ้วแบบบึ้งเนาะ เอาจริงๆ คือเราสามารถดูได้ว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ friendly ได้ไหมเนี่ย ก็สามารถที่จะดูที่แววตาแล้วก็คิ้วก็บ่งบอกได้นะครับ แต่ว่ามันก็อาจที่จะบ่งบอกไม่หมดนะ แต่ถ้าเราพยายามปรับปรุงตรงนี้ด้วยตัวเราเองเนี่ย อาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่คุยเก่งขึ้น ตั้งใจฟังคนอื่นมากขึ้นได้นะครับ หัวข้อต่อมาครับ วิธีฟังคู่บทสนทนาพูดเรื่องที่เรารู้ดีกว่า ต่อไปจะเป็นเทคนิคที่ฟังคู่สนทนาพูดในเรื่องที่แบบเรารู้ดีกว่านะครับ ข้อห้ามเลยครับ คือห้ามพูดว่าไม่ใช่แบบนั้น มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยากที่จะพูดมากกว่าฟังครับ ถ้าโดนขัดจังหวะการพูดก็จะรู้สึกว่าไม่พอใจ ถ้าแบบเอาภาษาไทยคือแบบว่ากูว่าไม่ใช่ว่ะนะไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่หรอกว่ะเพื่อน ไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยเป็นคำต้องห้ามในการสนทนาครับคำนี้จะฟังดูไม่รุนแรงหากใช้ในรูปแบบของตัวอักษรเหมือนอย่างในหนังสือ หรือใช้ในการนำเสนอซึ่งเป็นการพูดอยู่ฝ่ายเดียว แต่ถ้าพูดคำนี้กับคู่สนทนา มันจะกลายเป็นคำพูดที่อันตรายที่มีแบบหนามแหลมคมทันทีเลยนะครับ แทนที่จะขัดจังหวะว่าไม่ใช่แบบนั้น ทางที่ดีให้ฟังอีกฝ่ายพูดจนจบก่อนแล้วค่อยพูดว่านั่นสินะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นของตัวเอง แม้คุณจะไม่เห็นด้วยกับคำพูดของอีกฝ่าย แต่ก็ควรพูดว่านั่นสินะไว้ก่อน หรือว่าแปลเป็นไทยก็แบบอ๋อแบบนั้นน่ะเหรอครับอ๋อแบบนั้นเหรอก็มีส่วนถูกนะอะไรประมาณนี้แต่ว่าผมขอแสดงความคิดเห็นหน่อย และนี่ก็คือบทเรียนที่4ครับเคล็ดลับวิธีฟังที่ช่วยให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการสนทนานะครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากบทเรียนตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามบทเรียนตอนต่อไปด้วยนะครับ